ทุกคนอย่ากระพริบตา เพราะว่าคลิปวันนี้ จะม่วนม่วนขนาดม่วนแต่ต้อง ตาม มา ดู เคยเห็นนักบินสมัยก่อนไหมครับ เมื่อก่อนเขาใส่สูท Jacket หนาๆวันนี้ จ่าจะพาไปดู ประวัติ ต่างๆเกี่ยวกับ Jacket นักบิน สุดยอดบักกล้วยเต้ต้องตามมาพอครับผม
จ่าไม่รู้นะว่าพิพิธภัณฑ์ที่นี่เขาเปิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราจะเดินเข้าไปดู ถ้าเปิดก็คงเอาไปเก็บรูปสวยๆข้างในได้ แต่ถ้าไม่เปิดก็ คง ไว้โอกาสหน้า อันนี้อะไรครับเนี่ย มันนั่งกันยังไงวะคนอ่ะ
ไม่ใช่โดรนนะ โดรนมากกว่า ที่เป็นเครื่องบิน spy ใช่ไหม เป็นผมว่าไม่ใช่เครื่องบินนะนี่เป็นโดรนนะเนี่ยไม่มีที่นั่ง
โอ้
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไปสิ
เข้ามาเร็วหนีมาหลบ
ทำอะไรอยู่
มาหลบเร็ว
ไปกันใหญ่แล้วครับ
ยกได้ป่าวะ
ไปแล้วครับ
เขาเสียทำไงวะเนี่ย
ไปแล้วครับ
อย่ายกเลยเดี๋ยวพัง
เอามาจ่ายิงสิ
โดนคราวนี้โดนไล่
ยิง
โอ้โห ยิงเหรอ
ยิง
ยิงได้ครับ
พวกญี่ปุ่นมาแล้ว
ยิงผู้ญี่ปุ่นมาละหมุนหมุนหมุนไอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้บ้านี่มัน
คนละสมัยอ่ะ
โอเค
นี่มัน
ขอบคุณครับ โอกินาวะ
แล้วเมื่อก่อนก็คือเมื่อก่อนคือทั้งกันทหารเรือกับทหารอากาศมันจะมาคู่กันใช่ไหม
ไม่คู่ไม่คู่ก็ยัง
เมื่อก่อนมันยังไม่มีทหารอากาศเลยมั้ง
มี
ไม่สมัยสงครามโลก มันเขาเรียกว่าทหารเรือมันอยู่ในทหารเรือไม่ใช่เหรอ
no นั่นเขามีทหารอากาศแล้ว
ไม่ ยูสามันเพิ่งตั้งเอง แต่ผมต้องศึกษา
ครั้งแรกในชีวิต มันคืออะไรเอ่ย มันคืออะไรเหรออ่ะอ่านแล้วมันคืออะไรครับ
Cargo ครับ
cargo แบบส่งของให้พวกนี่นาวิกโยธินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เนี่ย
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
Carry total flight
757 พาวนะครับ
for the snow cruise original design for the
โอ้โห สุดยอดอ่ะ อ๋อมันใช้อย่างนี้อ่ะมันส่งแล้วก็บินอย่างงี้โอ้โหนี่คือของจริงเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ส่งของเฉยๆ
แต่
ครับขับรถ
แล้วก็ใบพัดเขามีแค่นี้ใช่ป่ะ อันดำๆ3อันเนี่ย
ครับผม
โอ้เจ๋งอ่ะตื่นเต้นอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้ก็คือแบบเอาไปส่งเสบียงส่งอาวุธอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
น้ำมันด้วย
ส่งอะไรนะ
น้ำมัน
ส่งน้ำมัน fuel cargo
Electronic sensor broadcast
แล้วนี่ก็คือเขาก็ขับด้วยรีโมทคอนโทรลตัวนี้ โอ้โห เฮ้ย จริงเหรอวะ นี่คือรีโมทเหรอ จริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเนาะอ๋อนี่ไง throttle choke โอ้ใช่ บิน control flight control แล้วมันบิน control มันบินไปไหนอะ แม่มันบินเนี่ย
Control
<laughs> โห นี่ถ้ามีพิพิธภัณฑ์ตัวจริงมานี่คือต้องสุดยอดมากนะนี่มีแค่จำลองนะเนี่ย
ตัวนี้ผมอยากดูอยากเห็นตัวนี้
โอ้โหถ้ามีตัวจริงมานี่ผมมา
ตัวนี้เนี่ยดูแต่บีเนี่ยบีเชื่อเหรอตัวเนี้ย
จ่าคิดว่าเป็นเบอร์ B2 ครับ
เออบีถูกเนี่ย ว่านะเพราะว่าผมมี
นี่ต้องตรงนี้ดีกว่า เนี่ย ถ้าจำไม่ผิด MQ9 ไงที่สังหารใน นายพลสลามานามานี่อะไรน่ะ โอ้โห
นี่ของเนวี่นี่
โน่นนี่ของทหารอากาศ
ใช่เหรอจ้า
แม่น
ทำไมธงของเนวี่เลย
ทหารอากาศนี่ธงอะไรเนี่ยตรงนั้นทหารอากาศ โอเคครับ เราเรียนรู้เครื่องบินหลายรุ่นละ F18 F14 F15 A นู่น A นี่ A อะไร B ต่างๆ bomber ต่างๆเรามีเยอะแยะไปหมด วันนี้พิพิธภัณฑ์เขามีอะไรของเด็ดๆที่จ่าอยากจะนำเสนอให้ทุกคน นั่นคือ Jacket ที่พวกนักบินสมัยก่อนเขาใส่กัน ต้องตามมาดูนะครับเดี๋ยวจ่าจะเก็บแจ็คเก็ตเขาพิพิธภัณฑ์นี้เขาเก็บแจ็คเก็ตตั้งแต่รุ่นหลายๆรุ่นมาจนแบบดูแล้วมีความขลังมีความเป็น antique มีความที่แบบ ดูแล้วแบบคือเขาใช้เพื่อใช้งานจริงๆอ่ะไม่ใช่ใช้มาเพื่อเอามาใส่ดูหล่อดูเท่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นั้นแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงแล้วก็คือใช้เพื่อใช้งานจริงๆเพราะมันเป็นหนัง ตามมาดูครับผม โอ้โหแบบหนังนี่แบบสุดยอดมากเลยหนังนี่คือแบบยังดูความขลังความอะไรยังมีอยู่แล้วจะเห็นมีป้ายชื่อมีอะไรยังอยู่เลยนะครับยังอยู่ติดอยู่อันนี้เจ๋งครับ อันนี้คงจ่าคงคิดว่าเขาคงนับว่าลูกระเบิดเขาปล่อยกี่ลูกนะโอ้โหอยากได้สักตัว อันนี้มีจิงโจ้ด้วยครับ <laughs> คงมีประวัติของมันน่ะ แต่มีได้แจ็คเก็ตคนนี้คนที่ใส่แจ็คเก็ตคนนี้นะครับ E.T. William ได้ Purple Heart ด้วยนะครับ โอ้โหอ่ะนี่อีกอันครับ อันนี้ก็มีระเบิดอีก โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้า30ใส่ โยนไป30ลูก โอ้โห สุดยอด คนนี้ก็มีอีก เจ๋งอ่ะ คนนี้ก็มีระเบิดเต็มเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าเขามีใช้เพื่อใช้เป็นระเบิด โอ้โห โอ้โห อันนี้เหมือนเขาทาสีเองอ่ะนะ แล้วพอดูธงชาติเนี่ยเขาก็ทาสีเองตรงนี้เห็นปะเจ๊เห็นธงชาติตรงนี้ไหม อุ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้โห ข้างหลังนี่ดูข้างหลังนี่ ข้างหลังเลยน่ะ เออ นั่นน่ะ สีเหลืองๆป๊าด ปกโลโก้เขาก็สวยนะ ดูดีเลยเนี่ย ดูดิ ปกแดงๆเนี่ยนะ โอ้มีเยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็ปล่อยเยอะเลยเนี่ย <laughs> เจ๊กดูเขาทาสีรูปเสร็จเห็นผิดปะมันมีอันใหญ่ แล้วก็เอามาอันเล็ก โอ้แต่หมวก โอ้ สุดยอดเนาะ มีโอ้โห คนนี้ก็ Irish คงเป็นชื่อเครื่องบินเขานะ เต็มเลย เจ๋งนะเนาะ พี่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาใส่ลูกระเบิดที่เขาลงไปเนี่ย นี่ต้องดูหลังแจ็คเก็ต โอ้โห เจ๋งอ่ะ นี่คนนี้เต็มยศเลยครับ อันนี้คงไม่ใช่แล้วล่ะ มีทุกอย่างเลย สงสัยพวกนี้เขาคงเอามาบริจาค แต่ว่าไอ้ถ้าแบบเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะจ่าคิดว่าคงจะไม่ใช่ เพราะวันนี้มันมีเยอะมากจนเกินไป มาตามมาครับ มาดูแจ็คเก็ตมีอีกเยอะตรงนี้ นี่ อันนี้ของประเทศไหนเนี่ย
แฟรนซ์ครับอังกฤษ
เออ
ฝรั่งเศส
ดูแล้วว่าไม่น่าจะใช่เป็นของอเมริกานะ เออ ก็ อ๋อ no German ครับ German อ๋อ นี่กาโก้
อันนี้ World War One ครับ
No, AG Sporting Brother worn by Aviator อ๋อก็คือนี่ของอเมริกา โอ้ จริงเหรอเนี่ย เออ
ที่เยอรมัน
โอ้โห
นาซี
เฮ้ย ผิดพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าเนี่ย
ช่องนาซีได้
โอ้โห ปืนสวยอะนะเนี่ย เป็น M1914 Mauser ใช่ไหมอะไรเขาเรียกว่าอะไร Mauser เหรอ Mauser.
มูเซอร์
เจ๋งอะดูดิ สปอร์ต โอ้โหจุ
Bomb Squadron Israel Jacket Romeo Squadron Colonel
โอ้โหพี่
Bomb Squadron นี่หัวเครื่องบิน
มา เจ๊ครับ เอาแบบนี้ครับถ่ายที่เลย ทุกคนครับ เดี๋ยวจ่าจะมาทำคลิปสกู๊ปต่างๆ มันมีเยอะมากเลยครับ มันคือถ้าทำคลิปวันนี้ไปวันเดียวหมดเนี่ย มันจะภาษาเหนือก็ศูนย์ปะศูนย์อัน คือผสมผสานมันจะดูไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวจ่าจะไปหายกหาหัวข้อมาแล้วมีอะไรแล้วก็เรามาคุยเป็นรุ่นๆเป็นรุ่นๆไปครับ เพราะไม่งั้นก็เดี๋ยวจะงงสับสนเยอะแยะไปหมดเนาะแต่ของเขาเยอะมากเลยครับ มีนี่เพิ่งเห็นนะครับว่าเขามีของเยอรมันยุคสมัยของนาซีด้วยเนี่ย มีเยอะมากเลย นะครับ ก็ อย่าลืมติดตามจ่านะครับ แล้วจ่าเพิ่งไลฟ์ใน YouTube ไลฟ์ไปแล้วก็มันมี SR71 ที่จ่าเพิ่งพูดไป ยังไงอย่าลืมติดตามจ่านะครับ วันนี้จ่าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ